สวัสดีครับ ก็ห่างหายไปนานเนาะ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ ในโซนองุ่นก็วุ่นวาย ถ้าจะเป็นต้น พวก ซอยผล ก็ทำองุ่นหลายรุ่น ชุดที่สุกชุดที่ กำลังมีดอก แล้วก็ชุดที่กำลังจะโต ก็วางแผน ทั้งจะช่วงฤดูฝนด้วยเนาะ ฝน ร้อน โรคก็เยอะ แล้วก็ ต้องจัดการป้องกันให้ดี ไม่งั้นก็ ถ้าเสียไปก็ เริ่มต้นใหม่นานครับ นานก็เกือบ กว่าจะได้ก็3 เดือนอย่างต่ำ3 เดือนแล้วก็ ยังจะไปนับ อีกเท่าไหร่ อีก3 เดือน4 เดือนถึงจะได้เก็บผลผลิต เราก็ต้อง เอาทุกอย่างให้อยู่ ถ้าไม่อยู่ก็ เวลาครับเวลาแล้วก็ต้นทุน มันจะมาบีบเรา คนที่ทำองุ่นก็ ทำน้อยๆก็ไม่เป็นไรครับทำน้อยๆก็ต้นทุนอะไรก็ ลองเรียนรู้วิชา เรียนรู้ไปเรื่อยๆได้ แต่ถ้าทำเยอะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียไปคือต้นทุนครับ ต้นทุนที่เสียไป วันนี้ก็มาพามาดูในส่วนของ ต้นหน้าร้านกันหน่อยวีเลสเนาะออกลูกง่ายแต่ว่า รอบที่แล้วก็ไม่ได้ออกอะไรเยอะเท่าไหร่เพราะว่า สะสม เป็นอีกเทคนิคนึงที่ใช้กันมานาน ก็อย่างที่รู้กันแหละครับเทคนิคพวกนั้นแหละ ก็ มันไม่ได้ 100% หรืออะไรเสมอไปมันก็ขึ้นอยู่กับเราดูต้นไม้นะต้นไม้สมบูรณ์เนาะ รอบนี้เราก็ใช้อีกเทคนิคหนึ่งในการเทคนิคที่ใช้ประจำแหละครับถ้าว่า วิเลียสว่าออกลูกง่ายผมก็ไม่ได้ คิดว่าจะไปสะสมอะไรมากมายหรือเปล่า จะตัดทุนไปเลยไหม แต่ก็เป็นจังหวะนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะสะสมก็ มันก็จะมีแนวโน้มที่ออกดอกดีกว่าเดิม ต้นไม้ได้อาหารเนาะ อย่างว่าแหละเอามาดูกันนะครับ อันนี้ องุ่นต้นนี้นี่คือ ประมาณ2 ศอกครับไม่ได้กว้างไม่ได้ยาวอะไรมากทำสมโค้งเอา ประมาณ2 ศอก น่าจะเมตรนิดเมตร 30ประมาณนี้ ไม่รู้ดอกครับดอกวิเลียก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าเขาออกดอกมาเนาะจะเป็นกระจกเนี้ย เหมือนคล้ายๆบิวตี้อารมณ์เดียวกับบิวตี้เนาะ แต่ว่า ถ้าสะสมเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆให้ดอกเขาอ้วนๆพีๆนะครับฟอร์มแตกออกมาอย่างนี้ก็คือ ลูกจะย้อยดี อันนี้จะเกินไปนิดนึง เกินไปนิดนึง อาจจะ ทำให้สลัดลูกได้ ผมพามาดูข้างบนเนาะ ครับ เห็น ประมาณเมตรหน่อยๆก็ ต้นนี้ก็50 พวงครับต้นเดียวนี้เนาะ50 พวง วิเลสเนี่ย อันนี้ไม่ได้กึง ไม่ได้ยาวถึง2 เมตรนะครับไม่ได้ยาวถึง4 เมตร ทำ ไม่มีพื้นที่เนาะ แค่นี้เอง ก็ทำแค่นี้ วันนี้เราก็ในส่วนวิเลสเราก็มะลิริใบ ออกบ้างเพื่อเคลียร์โรคแล้วก็ ให้ เราป้องกันอะไรไปมันก็จะได้ทั่วถึงเนาะ นี่ส่วนของวิเลส ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ ยืดช่อช่วยนิดๆหน่อย แล้วก็เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะ ตีตัวตีดอกออกมาเองแต่ว่าถ้าไม่ใช้เลยก็ ขั้วลูกก็จะสั้นนะครับขั้วลูกก็จะสั้น จะซอยยากเหมือนกัน ในส่วนของวิเลสเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในส่วนของ สกาเนาะ สกากันว่าไปถึงไหนแล้วแล้วก็ มารูน ไปถึงไหนแล้ว